กินกันไป แล้วเราก็ลองดูนะ
ยกป้าบ700ป้าบ ก็จะมันยกรัวๆได้นี่มา
เฮ้ยมันสตันด้วยว่ะ
อือหือ
สวัสดีครับมาพบกับพี่ส้มจุกและพี่นูปใน DooNoob Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม EldenRing ก่อนที่รับชมเกมนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับ
โอเค
เป็นไงส้มจุกตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่เลยาเว้ย
เฮ้ยมาทำอะไรเยยาเนี่ย
ตอนนี้มาเก็บตกของแล้วคราวเนี้ยเพิ่งรู้ว่า ในเนี้ยของสายเวทแม่งเพียบเลย
เออใช่
เออโหอย่างเยอะเลย
คืออยากเล่นสายเวทแล้วว่างั้นหรือว่าอยากจะเก็บปั้นๆดู
เออ มันไม่เชิงอ่ะคือเห็นคลิปต่างประเทศมามันใช้ดาบมูลอะไรมูลวิวมูลอะไรมันต้องใช้เวทไง แล้วคราวนี้ก็เลยเห็นว่าไอตอนที่เรามาเลยาคราวที่แล้วแม่งไม่ได้เก็บของเลยวิ่งหัวซุกหัวซุนอย่างเดียวก็เลยมาดู
เออ อ่ะ โอเค
อ่ะ
ถ้างั้นน่าจะมี3 ชิ้นที่จำเป็นนะสำหรับคนที่อยากเล่นสายเวทนะเดี๋ยวพาไปเอาดีกว่า
พากูไปเอา เออป่ะ
บอกเลยว่าไอ้ของชิ้นแรกเนี่ยมันเหมาะมากสำหรับ patch เวอร์ชัน1.04 อ่ะเปิดแผนที่ขึ้นมาดิ เดี๋ยวพาไปดูว่าอยู่ตรงไหนนะ
ปั๊บ อ่า
ตอนนี้เราอยู่เลยาถ้าเราขึ้นไปทางเหนือนะจะเจอโซนที่เป็นภูเขาไฟจำได้ไหม
นี่เลยดิโซนนี้เลยดิ
ใช่โซนภูเขาไฟนั่นแหละใช่ซึ่งคนที่จะไปภูเขาไฟได้เนี่ยมันต้องเปิดแท่นยกใหญ่แล้วใช่ไหมแท่นยกเด็กทัช
เออ
แล้วก็วิ่งขึ้นมาที่ราบสูงอัลตัส
อันนี้ นี่มาทางนี้เปล่าขึ้นมาข้างบนนี้เลยใช่ไหมโซนนี้แหละ
เออใช่
แล้วอ้อมมานี่ถูกป่ะคุณอยู่เราเคยผ่านมาแล้วนี่เราก็วิ่งอ้อมมาโซนนี้แหละ
ใช่ใช่ อ่า ใช่ ซึ่งไอ้บอสเนี่ยมันจะอยู่ตรงจุด warp ที่ชื่อว่าอะไร9ชั้นนะ ข้างบนอะไรอย่างนั้นนะเออ
นี่ดิชั้น 9ของภูเขาไฟเกลเมียใช่ไหม
นั่นแหละคือที่จะให้ไปเอาคือจะไปเอาฟันของบอส
อ๋ อ
บอสตัวนี้มันลักษณะเหมือนกระทิงนะ แต่หน้ามันเป็นแมงป่องนะเป็นเขี้ยวอ่ะ
โอเค
เราจะไปเอาฟันมัน เออ
ได้งั้นเดี๋ยวไปดูกันไป
ไป
แวบวาร์ปไปดูกันเลย
ไปก็ไม่ยากนะ ถ้าไปถึงจุด warp นั้นได้ก็ขี่ม้ากระโดดขึ้นไปเลยถ้าเกิดว่าใครมีธุลีที่ตีบวกแล้วก็จะทำให้ตีง่ายขึ้น ไปดูหน้าตามันดีกว่าปุ๊บ
วาร์ปไอ้บอสเนี่ยใช่ไหมไอ้ตัวนี้ป่ะ เขาก่อนมาวิ่งหัวซุกหัวซุนเลย
เออนั่นแหละ เอ้ยตกลงมันเป็นเขาหรือว่าฟันวะ ที่อยากได้เนี่ย มันจะเขาอ่ะ ตกลงมันเป็นวัวหรือเป็นแมงป่องแน่วะเนี่ย
ไม่รู้
เออเนี่ยไม่แยกไม่ออกตกลงมันเป็นเขาหรือฟัน
โอ้โหแรงจัดเลยว่ะ แรงจัดเลยพี่น้อง
มาตอนนี้ก็ชนะบอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ใช้ตัวทุลีมาช่วยกวนมันนะมันค่อนข้างไวใครจะขี่ม้าตีไปด้วยก็ได้นะแต่ว่าพี่นูก็เล่นตายอยู่หลายรอบเหมือนกันกว่าจะ โอ้โหไอ้ส้มจุกเอ้ยกว่าจะได้มานี่นะบอกเลย
อืม
ไม่ง่ายนะตัวเนี้ย
เห็นล่ำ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 อยากได้มานานแล้ว
ใช่เพราะว่า
ไหนขอชมหน่อยดิมันดีไงวะ
นี่เราได้หินแร่หกกับแร่ขาวมาด้วยแล้วนี่สิ่งที่เราอยากได้คือตรงนี้ครับคางอสูรดวงดารา เย้ได้มาแล้ว
คลางเลยเหรอ
เดี๋ยวรอ คลางไม่ใช่คาง
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวดู
ว่าคลางเลย
ลองดูดิว่าเราใช้ได้เปล่าเพราะว่าจริงๆอยากจะเปลี่ยนสายไปได้สายเวทบ้างนะแต่ก็ ดูซิว่าถ้าเราใส่แล้วมันจะเป็นยังไง แวบ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย วุบปุ๊บ นี่มันเป็นอันนี้
โอ้โหพลังเวท85บวก6ยังไม่ตีบวกเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ย
ซึ่ง ใช่แล้วดูสิฉลาดที่ต้องมีคือ20นะโอ้โหแล้วพอดีเลยเรามีพอดีเลย ปึ๊บ ง่ายๆครับปึ๊บ แล้วเราก็จะใส่
โอ้โห ตอนแรกเล็กๆไอ้ห่าอันเบลเลอร์เลย
ฮะ ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่ของนะ ปึ๊บคราวนี้เราก็ วิธีการใช้เนี่ยก็ไม่ยุ่งยาก เราก็มาถือสองมือก่อนใช่ปะ คราวนี้เราก็จะใช้มันได้ง่ายแล้วนะก็แค่นี้นะครับ
กับยกขึ้นแค่เนี้ย
ใช่
แล้วก็ใช้เวททิมทิมทิมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าจริงๆมันจะมีเวทออกไปนะ
SP หมด SP หมด SP หมดเติม SP อืม
อ๋อ SP หมดเหรอ โอเคอ่ะ SP หมดเติมซะหน่อย
อืม
เอานะ
เดี๋ยวยกทีดิยกดิ ว้า
เฮ้ยเขาท่าอยู่
อ๋อ อืมเฮ้ยโอเคแลดูมีชาติตระกูลหน่อย มันไม่เหมือน
เออ
เหมือนขนมเขาควายอ่ะไม่ขนมเขาเรียกว่าไอ้ตัวเขาควายเคยกินไหม
มันคือเขี้ยวของมันนั่นแหละเราไปถอนฟันมันมาข้างหนึ่ง
เหรอ
<laughs> เนี่ย
ถอนฟันหรือเล็บขบวะ
นั่นดิ อ่ะเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้โหเพียบเลยถ้าเกิดสายเวทต้องมาไหนถ้าเกิดสายเวทต้องมาที่ไหนวิทยาลัยดิต้องมาที่วิทยาลัยเออ
วีอะไร อ๋อโอเคอ่ะไปกันเลย
โอเคเดี๋ยวพาไปงั้นเดี๋ยวมาจอพี่ยมจุก
โอเค
อ่ะตอนนี้ กูมาถึง จุดหมายปลายทางแล้วนะให้ดู ตอนนี้มาอยู่ที่ หอประชุม
เลยา
ในเลยาเว้ย
ห้องประชุมในเลยา
ของชิ้นแรก
คือจริงๆที่เนี่ยเราเคลียร์ไปหมดแล้วแต่ว่าเราจะมาเอาของที่มันตกหล่นอยู่
อืม ของชิ้นเนี้ย กูยังไม่ได้มาเอา
อ่า
พากูไปหน่อยสิชิ้นนี้สำได้ข่าวว่าของเขาดีจริงไปทางไหนครับว่ามาเลย
เออ เห็นไหมประตูนั่นแหละวิ่งออกไปเลย
วิ่ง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 
ปึ๊บมันเหมาะมากนะสำหรับคนที่ใช้มนตราหรือว่าใช้คาถานะไอของชิ้นเนี้ยอ้าวเลี้ยวขวาครับ
วิ่ง เลี้ยวขวาทางนี้นะ
ออก ออกประตูเลี้ยวขวา
ป๊าบแม่งไม่น่าทางไม่น่าจะไปได้เลย
เออแล้วก็ออกขวาไปอีก
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ
เออกระโดดลงไปปุ๊บข้างหน้ามันจะมีบันไดเห็นปะ
เออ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 
เออปีนเข้าไปเลยไม่มีอะไรเลย ปีนขึ้นไปเลยปุ๊บ ตรงประตู
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยให้กูไปทำไม
ไม่มีศัตรู
อ๋อ ไม่มีศัตรูเลย
มี มีของ
อ๋อมีของครับ
เนี่ยเลี้ยวขวาเข้าไปเลย
โอ้โห ฟ้าบเข้ามาให้
สังเกตไหมมันคือข้างบนของห้องที่เราตีบอสตัว
เออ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 นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างล่างนี่เอง
หมา เออใช่นี่แหละเขาวนดูมันอยู่มุมไหนไม่รู้กูจำไม่ได้ว่ะ
อ่า เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลอง เอาค่ะหันตูดเหรอเมื่อกี้
ฟ้าบนี่มาแล้วนี่ไงกล่องละ
อ่ะ เออจะกล่องละปุ๊บ
ป้าพอให้
ปริ้ง
ปริงภาพเหมือนลาดากรไหม
นี่แหละ เออนี่แหละมันเป็นตัวที่ทำให้เราคลาสตัว skill หรือมนตราเร็วขึ้นนะ
มันคืออะไรก่อนมันคืออะไรก่อนอาวุธเหรอ
มันคือเครื่องราง
อ๋อเครื่องรางเหรออ่ะ
เออ
เฮ้ยนี่ไง
นี่เห็นไหม
เครื่องรางในตำนานประเภทหนึ่งเพิ่มความเร็วในการใช้คาถาและมนตรา
เออนั่นแหละ
ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้มนต์แล้วคาสนานเนี่ยใช้ตัวนี้เป็นเครื่องรางติดตัวดูแล้วจะดีขึ้น
อื ม
ไปดูอีกมุมนี้มีอะไรป่ะ
เอ้ยมันมีเหมือนกันเว้ยเหมือนจะเป็น ไอ เขาเรียกอะไรวะผู้มุสา งงชิบหายผู้มุสาคืออะไรคือไอ้นี่แหละ
อ๋อ
มุสาเหรอ
เออมูสาคือมึงอะ <laughs> ตกปะเนี่ยคน
มึงหรือมา ต้นผลึก
มึงอะคือคนเขียน คนเขียนอะมุสา อ่ะ
จบแล้ว
อันนี้มันก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งที่มันเพิ่มความแรง
อืมโอเคงั้นไอชิ้นเนี้ยกูเอาไปเอามาแล้วแหละเดี๋ยวให้ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะแล้ว
อ่ะ เครื่องราง
ปั๊บนี่ใช่ไหมเพิ่มความฉลาดนี่ป่ะ
เอออันนี้ด้วยแล้วก็จะมีเครื่องรางที่ทำให้แรงขึ้นอ่ะ
อ๋อเครื่องรางอันนี้โอ้โหนี่ top secret เลย
ใช่ ใช่ แล้วก็หมวก
ได้ มาเพราะฟลุกเลยอ่ะอันเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวนะอันนี้ใช่ไหมเครื่องรางนะ
เครื่องราง
เครื่องรางน่าจะเป็นนี่
เออนั่นแหละ
นี่ได้มาเพราะฟลุกเลยอ่ะไปพี่นุ๊บเดี๋ยวพาไป
อ่ะ คราวนี้
ขอแวบส่งต่อหน้าจอพี่นุ๊บครับ
โอเคก็ต้องไปที่ไหนที่เลยาลูคาเรียเหมือนเดิมถูกไหมไอชิ้นเนี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกแต่ครั้นี้ไม่ได้ไปหอประชุมแล้ว
อ่ะไปตรงไหนเอ่ย ห้องเรียนห้องหนึ่งเหรอ
เอ อ ขยายเลยขยายขึ้นหน่อยซูมเข้ามาเออเอาตรงข้างหน้าเลยดีไหมมันจะได้
อ่า ตรงนี้เหรอ
อ
หรือตรงไหนหรือตรงนี้
ื ม หน้าประตูจะวิ่งไกลไปนะตรงกลางนี่ตรงกลางวิ่งลงมาหน่อยนี่คืออะไรหอสมุดกลาง
อ๋อ ห้องสมุดอันนี้คือห้องบอส
ห้องบอสอะไรนี่หว่าต้องไปตรงนี้ครับเนี่ย
อ่า
ลงมาเอออันนี้แหละอันเนี้ยอันนี้อันเนี้ย
ห้องหนึ่งในอาคารเรียนนะ
เออ
ปรึง
ใช่นี่
อ่ะก็วิ่งไปคุยกันไป ขำๆไปตีไป
จุดหมายของเราเนี่ยคือต้องไปห้องไอ้ นี่อะไรพวกนักเวทนี่แหละ
เฮ้ย
เราตอนนี้เราจะไม่วิ่งแล้วนะเราต้อง
ทำอะไรทำอะไร
ซัดมันให้ตายทุกตัวเลย เกะกะโอ้ย
หืม ว่าไงนะ
ยกทีเดียวนะ สองตัวยกดิยกเลย
เออ
ป้าก็ให้อีกตรงนี้ ป้าก็ให้โอ้โหข้างหน้ามันจะมีไอ้
มีอะไร
ไหไอ้ไหไอ้ไหใหญ่ไอ้ไหใหญ่
หายใหญ่
วิ่งวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป
เอ้ยเดี๋ยวนะ SP เราใช้น้อยมากเลยนะไอ้ตรงนี้เขาก็เจ๋งอ่ะ
เออเออดิยกอีกทีดิยกหมูไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ยกหมูไม่ได้ เฮ้ย
ป้าบเว้ยโอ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 ้ยเจ๊โอ้ยพี่ลูกเจ๊
อุ้ยอุ้ย
เจ๊แล้วเจ๊แล้ว
<laughs> ใช่แล้ว
ถอยแล้วถอยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
เราต้องเปลี่ยนมาใช้อันนี้มั่ง
นี่แหละมือใหม่หัดเวทนี่แหละ เอ้ยกลัวมีตายว่ะ กลัวมีตายว่ะไอ้ไหมาด้วย เอาเร็วเร็วกินยงกินยาวเลย แม่เปลี่ยน shortcut ใหม่ด้วยงงตายหาเลยเอา อือหือโดนไหมไม่โดน อือหือแรงจริงๆเลยท่าเนี้ย
เดี๋ยวนะ เราโอ้โหมันยิงกูใหญ่เลย
ครับ ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อ่า
สังเกตไหมว่า shelf แต่ละอันน่ะมันจะมีหนังสือใช่ไหม
อ่าฮะ
มันจะมี shelf หนึ่งที่มันไม่มีหนังสือไว้หันหลังหันหลังกลับหลังหัน
อ่าหลังมาทางนี้
เออตัวตรงนี้เห็นไหมมันไม่มีหนังสือด้านซ้ายมือซ้ายมือ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
เออเฉาะมันเลย ฟันมันเลย ปังมาให้เป็นไง
อ๋อ
เป็นทางลับนะครับ
เป็นทางลับ
นี่วิ่งไป
โอเคมีหีบมีหีบ
นี่จะเจอหีบ เปิดดู ฮะ
อ้ยา
ได้อะ ได้ดาวหางดาวหางเหรอ
คาถา เออเป็นคาถาข้างหลังของ
เอาดูข้างหลังนี่ดูข้างหลังนี่
ใจดาบหิน
ได้ดาวหินนะโอเคไปต่อไปต่อ คราวนี้ มันจะมีบันไดขึ้น
ตรงไหนอ่ะนี่
นี่ไต่ขึ้นไป
ชวบ
ดึกดักดึกดักดึกดักขึ้นไป แล้วก็คราวนี้วิ่งออกไปเออวิ่งไปวิ่งไป
วิ่งตรงนะ
เออวิ่งตรงไปเออนี่แหละนี่แหละ
แล้วก็โดด
มันจะมีทางโดดลงเห็นไหมเป็นช่องอยู่อะโดดข้ามเลย
เออ
ล่วงไปป้าบเขาให้
แล้วก็ลงล่างนี้
อีกช่องหนึ่งลงไปอีกทีเออ ฟ้าบเป่าละ ตรงนี้ระวังถังหน่อยนะมันจะมีไอ้แหน่ไอ้ไหเล็กอยู่อะข้างหลังอะ
นี่เหรอ
ตีแม่งเลยเออแม่งทำเนียนตีแม่งเลย เออนั่นแหละนั่นแหละก่อนที่มันจะล้มนั่นแหละไอ้พวกหายรีไปก่อนเดี๋ยวมัน มาทีหลังแล้วชอบแบบว่ามาป่วนตอน เอาของเออนั่นแหละเออช่วงซะ อ่ะอีกตัวหนึ่ง มีข้างหลังตัวนึงช่างแม่งเลยอยู่ไกลๆช่างมัน นี่คราวนี้มาเก็บของตรงนี้ดูได้แล้ว
นี่ไง
นี่ไง
เครื่องวางจองเลขแบบกลมโอ้โห
เครื่องรางทำเวท จอนเวทจองเวท พูดก็ไม่ชัด
นี่คือจบแล้วใช่ไหม
นี่คือครบแล้ว
โอเค
เหลือนี่ไงยังเหลืออีกอันนึง
ก็ ขอใส่เลยแล้วกัน
ไหน ไหนก็ไหนไหนแล้วเดี๋ยวพาไปเอานี่ด้วย
อ่ะฮะ
ไอ้หน้าผีน่ะ
โอเคเดี๋ยวลองใส่ดูนะปึ๊บปั๊บปั๊บนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพิ่มความรุนแรงของคาถาเฮ้ยแต่จริงๆอ่ะ
โอ้โห
ถ้าใครใช้คาถาก็จะทำมันแรงขึ้นนะแต่เท่าสงครามกับ incantation หรือว่ามนตราไม่รู้นะ น่าจะต้องเป็นหมวดคาถา
แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะเปิดประตูนี้ได้แล้ว
โอเค
พังเราจะกลับมาตรงที่เราเคยตีไหใหญ่นะ
เอ้ยจะไปเอาอะไรต่อ
เอาละคราวนี้ เดี๋ยวเราไปเอาไอ้หน้ากากไอ้หน้ากากใช่หน้ากากไอ้ที่มันเกี่ยวเสริมเวทอะเมื่อกี้ที่ให้โชว์ตอนแรกจำได้ไหม
เออ
เออไปเอากันดีกว่าไป
อยู่ไหนอ่ะ กดแผนที่
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างตรงไอ้ที่ลูกกิ้งอ่ะ
ลูกกิ้งตรงนี้ใช่ไหม
ลูกกิ้งอะ ลูกกิ้งอยู่มันอยู่ทางนี้เออ
ลูกกิ้งอยู่นี่เพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ ห้องประชุมนั่นแหละเพื่อที่จะวิ่งออกไปทางลูกกิ้งเนาะ ปึ๊บ
เอ้ยตรงข้างล่างอ่าได้อ่ะ โอเค
ไปห้องประชุมเลย
อ่ะ
ชวบปึ๊บ
โอเควิ่งออกไปเลย
วิ่งไปเลย
วิ่งออกไปเลยตรงหอประชุมเสร็จปุ๊บห้องประชุมเสร็จปุ๊บข้างหน้าเป็นที่ลูกกิ้งใช่ไหม อ่ะ
ใช่ โอ้โห
ถ้าจะไม่ผิดอยู่ซ้ายมือ วิ่งซ้ายวิ่งไปทางซ้ายวิ่งไปทางซ้าย
อ๋อทางซ้าย
ทางซ้าย ทางซ้ายเสร็จปั๊บนั่นแหละออกข้างๆไปนั่นแหละ ออกข้างๆไปมันจะอยู่ข้างๆอย่างนี้แหละ แถวๆปูอ่ะมันจะอุ้ย โอ้โหยโอ้โหยลบลบก่อน
อุ้ยเร็วไปหน่อย
เอออุ้ยลบไม่พ้นด้วยนะปาไปแล้วสองทีจะตายแล้วมั้ง ตายเลยอ่ะเก็บให้หมดเก็บให้หมด แล้วจะได้ ไอ้เม็ดเพชรทองด้วยนั่นแหละ เยอะอยู่ อืม อืม เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า ป้าก็ให้เออ
มีอะไรตรงไหนอีก
เอาละลองกลับหลังหันก่อนกลับหลังหัน ฟับ ไปทางขวาดิ ขวาขวาเออวิ่งไป
นะปึ๊บ
วิ่งไป วิ่งไป ซ้ายนิดนึง อ่ายิงมันก่อนยิงมันก่อนจะได้ไม่เกะกะ เขาจะซ้ายมือเห็นไหมมันมีปู阿拉斯ก้าอยู่สี
อ๋อนี่เหรอ
ใสอยู่เออเคาะมันทิ้งป้างนี่ได้เล
อ๋อ
ย
ศีรษะหินจรัสโลลอส โอเท่
ใส่ดิใส่ดิอยากเห็นว่ะ
แล้วก็ลองใส่ดู นี่ไง
นี่แหละเออ เฮ้ยหมอว่ะหน้าขึ้นเยอะเลย ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะไปตีบอสเล่นๆโดยใช้ของที่หมดที่เราได้มาใหม่
มาลองนะไม่ลองหรอกของแรงเลยเออ
นี่ เดี๋ยวเรามาลองที่นี่นะเดี๋ยว
นะครับมาลองตรงนี้
เป็นสถานที่ลองอาวุธของพวกเรานั่นเองปู๊มาเลย มาคราวนี้เราก็ ใส่เลย ปึ๊บใส่แทนเคียวปีกเนี่ยแหละ
ใส่ครบเซตเลยเลย
ปึ๊บอยู่ไหนวะนี่เขี้ยวตกลงมันเป็นเขี้ยวหรือเขาเราก็ไม่รู้นะ พอเราออกมาปั๊บสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับปึ๊บ
บัฟก่อน
เราก็ต้องบัฟก่อนครับแต่ว่าเป็นบัฟชุดเล็กๆ กินกันไป แล้วเราก็ลองดูนะ
ยกป้าบ700ป้าบ ก็จะมันยกรัวๆได้นี่มา
เฮ้ยมันสตันด้วยว่ะ
อือหือ อืม
เฮ้ยมันติดสตันด้วยอ่ะ
เฮ้ยก็ถือว่าดีนะมันเร็วด้วยนะ
เออใช้ได้
ครบเซตนั้นเร็วเลยยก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 นี่เลยอะ
ไอ้ย่า
เฮ้ยพอได้อยู่นะนี่ทำไม่ตีบวกใช่ไหมเดี๋ยวตีแล้ว
ยังตีแล้วตีมานิดนึง
นิดเดียวใช่ไหม
ตอนนี้ตีไปแล้วนิดนึงนะก็เป็น บวก6นะครับใครที่อัพอินแล้วก็ตีบวกไปถึงบวก10ได้บอกเลยว่าโคตรออฟเลยครับ <laughs> สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะใครที่เล่นสายเวท เป็น basic ก่อนเลยนะครับก็ลองไปหาอาวุธเหล่านี้แล้วก็เครื่องรางเหล่านี้มาใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้
ไม่เหี้ย เห็นหน้าแล้วรู้ว่าจอห์นนี่เดป
โอเคเอ้ยกูว่าแม่งเหมือนฮิปปี้สมัยยุคสงครามเวียดนามนะ
สมัยวูดสต็อกนะวูดสต็อกนะ โอเค
<laughs> โอเคก็ไงกดไลค์กำลังใจให้ด้วยนะ
เจอกันน้องๆพี่ๆน้อง
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสนุกแน่นอนสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ
ๆบ๊ายบายครับ